ตึกแถวเก่าอายุกว่า สี่สิบ ปี ผนังทั้งลอกล่อน มีแต่รอยแตกร้าว เหล็กก็ขึ้นสนิม แล้วจะทำยังไงให้บ้านหลังนี้กลับมาสวยงามน่าอยู่ได้ โดยไม่ต้องทุบทิ้ง วันนี้ทาง ที โอ เอ มีภารกิจทาสีภายนอกให้กับตึกแถวที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี เพื่อให้บ้านหลังนี้ได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทีมเทคนิคจาก ที โอ เอ และทีมช่างจาก Who Service ได้เข้าไปลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหน้างาน ทำให้พบว่าผนังภายนอกของบ้านมีปัญหาหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนของผนังภายนอกที่ฟิล์มสีพองลอกล่อน มีเชื้อราและตะไคร่น้ำ มีรอยแตกร้าว ปัญหาบริเวณเพดานท้องพื้นที่ปูนหลุดจากโครงเหล็กภายในเป็นสนิม ปัญหาน้ำรั่วซึมบริเวณระเบียง รวมถึงปัญหาบริเวณประตูเหล็กที่ฟิล์มสีหลุดล่อนและเกิดสนิมทีมงานจึงได้นำเสนอวิธีการดำเนินการพร้อมแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆจาก ที โอ เอ ที่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดให้กับเจ้าของบ้านก่อนเริ่มงาน และนี่ก็คือตัวอย่างเฉดสีบ้านที่เจ้าของบ้านเลือก ซึ่ง Idea Color ได้นำมาออกแบบตัวอย่างให้ดูก่อนว่า เมื่อการทาสีในครั้งนี้เสร็จแล้ว บ้านจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนพวกเรามาดูกันครับว่า ภารกิจในครั้งนี้จะได้บ้านที่สวยงามตามที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ และวิธีการทำงานในภารกิจนี้จะเป็นอย่างไร มาที่ขั้นตอนแรกจะเป็นการเตรียมพื้นผิวบริเวณภายนอกของบ้านทั้งหมด ซึ่งจะประกอบไปด้วย ผนังภายนอกรวมถึงประตูเหล็ก โดยจะเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดพื้นผิวและระเบียงบ้าน ให้คราบสกปรกและฝุ่นออกให้หมด พร้อมกับขจัดฟิล์มสีเดิมที่เสื่อมสภาพออกให้มากที่สุด จากนั้นจะล้างทำความสะอาดพื้นผิวด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง แล้วทิ้งให้แห้งอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว จะทำการซ่อมแซมพื้นผิวของผนังบ้านกันต่อ ในอันดับแรกจะทำการอุดโป๊รอยแตกร้าวทั้งเล็กและใหญ่ที่ผนังกันก่อน รอยเล็กๆนั้นอุดโป๊ด้วย ที โอ เอ Acrylic Filler ส่วนรอยใหญ่อุดโป๊ด้วย ที โอ เอ สามศูนย์สาม Acrylic Sealant ทิ้งเอาไว้ให้แห้งสนิท และมาที่ปัญหาสำคัญของตึกแถวเก่าหลังนี้ ก็คือบริเวณเพดานของระเบียงนั้น ท้องปูนหลุดจากโครงเหล็กภายในที่เป็นสนิมทีมงานจึงแก้ไขด้วยการแปลงสภาพผิวโครงเหล็กสนิมเหล่านั้นให้เป็นฟิล์มดำด้วยการทา ที โอ เอ Rust Converter ทั่วเหล็กเพื่อหยุดการผุกร่อนของสนิม และทิ้งให้แห้ง สาม ชั่วโมง จากนั้นใช้รองพื้น Epoxy ที โอ เอ Rust Tech เพื่อป้องกันการเกิดสนิมซ้ำ โดยผสม Part A และ Part B สี่ต่อหนึ่ง ทาเคลือบโครงเหล็กหนึ่งเที่ยว และทิ้งให้แห้ง แปด ชั่วโมงก่อนจะฉาบแต่งปูนส่วนบริเวณที่ปูนหลุดล่อน ทีมงานใช้ปูนผสมกับน้ำยาประสานคอนกรีต ที โอ เอ Bonding Agent เพื่อประสานคอนกรีตเก่ากับใหม่ให้ยึดเกาะกันได้ดียิ่งขึ้น และนำมาฉาบซ่อมบริเวณที่ปูนเสียหาย หรือปรับผิวปูนให้เรียบได้ระดับ หลังจากซ่อมแซมรอยแตกร้าวและผนังเรียบร้อยแล้ว จะทำการทาน้ำยาฆ่าเชื้อ ที โอ เอ หนึ่งหนึ่งสาม Micro Q ในบริเวณที่ผนังเกิดเชื้อราและตะไคร่น้ำ จำนวนหนึ่งเที่ยว แบบไม่ต้องผสมน้ำ ทิ้งให้แห้งอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องล้างออกมาที่ประตูเหล็ก พื้นผิวจุดที่มีสนิมจะทำการขัดออกให้ได้เยอะที่สุด และทำการทาสีรองพื้นกันสนิม ที โอ เอ Rust Tech ทันทีเพื่อป้องกันสนิมใหม่ หลังจากเตรียมพื้นผิวผนังเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะทำการทาสีรองพื้นปูนเก่าด้วย ที โอ เอ Contact Primer ที่ผนังภายนอกทั้งหมด จากนั้นทิ้งให้แห้ง สองถึงสาม ชั่วโมง ในบริเวณวงกบหน้าต่าง ทาสีรองพื้นกันเชื้อราด้วย ที โอ เอ Universal Undercoat จี หนึ่งพันหกร้อย โดยผสมกับทินเนอร์เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นทิ้งให้แห้ง สามถึงสี่ ชั่วโมง ต่อมาเป็นขั้นตอนการวางระบบกันซึมให้กับระเบียงบ้านที่มีปัญหาน้ำรั่วซึมจากพื้นปูนที่เสื่อมสภาพด้วยผลิตภัณฑ์อะคริลิกกันซึม ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Loop Seal พร้อมกับใช้ผ้าตาข่าย ที โอ เอ Fiber Mesh เสริมแรงให้กับรอยต่อโครงสร้างและขอบมุมที่มีรอยแตกร้าว การใช้ ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Loop Seal ในชั้นรองพื้นนั้นให้ทำการผสมน้ำสะอาดก่อน แล้วค่อยนำมาทาเป็นชั้นรองพื้นและทิ้งให้แห้งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นใช้ ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Loop Seal ทาทับหน้าได้เลยแบบไม่ต้องผสมน้ำ ทาทับเป็นจำนวน สอง เที่ยว แต่ละเที่ยวทิ้งให้แห้งก่อนทาทับอีกครั้งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญที่จะพลิกโฉมตึกแถวหลังเก่านี้ให้กลับมาดูสดชื่นสวยงามอีกครั้ง นั่นก็คือขั้นตอนการทาสีทับหน้าที่ผนังบ้านด้วยผลิตภัณฑ์ ที โอ เอ ชิวัน Nano สีที่สามารถกันคราบสกปรกได้ทั้งคราบน้ำและน้ำมัน โดยผสมกับน้ำสะอาดและทาทับหน้าเป็นจำนวน สอง เที่ยว แต่ละเที่ยวทิ้งให้แห้งก่อนทาทับอีกครั้งประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง บริเวณวงกบหน้าต่างใช้สีน้ำมัน ที โอ เอ Glipton โดยผสมกับทินเนอร์เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทาปิดลายไม้ และส่วนของประตูเหล็กก็จะใช้สีน้ำมัน ที โอ เอ Glipton โดยผสมกับทินเนอร์เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ทาทับเป็นจำนวน สอง เที่ยว โดยแต่ละเที่ยวก็จะทิ้งให้แห้งก่อนทาทับอีกครั้งประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง หลังจากทาสีทับหน้าเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการเก็บรายละเอียดในแต่ละจุดเพิ่มเติม เพื่อให้สวยงามสมบูรณ์แบบในทุกจุด ครบทุกขั้นตอนแล้วครับ พวกเรามาดูกันว่า ตึกแถวเก่าที่เต็มไปด้วยปัญหาหลังนี้ พอได้รับการรีเพนต์ด้วยสี ที โอ เอ แล้ว จะสวยงามเหมือนที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ และนี่ก็คือตึกแถวเก่าหลังเดิมที่คุณผู้ชมได้เห็นไปในตอนแรก ที่ตอนนี้สีสันออกมาสวยงามตามที่เจ้าของบ้านได้เลือกเอาไว้ทำให้เหมือนได้บ้านหลังใหม่เพียงแค่ใช้การทาสี พร้อมกันนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับผนังภายนอกก็หมดไปอีกด้วย สามารถประหยัดงบประมาณเพราะไม่ต้องใช้การทุบทิ้ง อีกทั้งผู้อยู่อาศัยก็ไม่ต้องย้ายไปไหน นับว่าภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายและคุ้มค่ามากจริงๆครับ ที่ตึกแถวเก่าซึ่งมีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี ได้กลายเป็นเหมือนบ้านหลังใหม่ที่สวยงามและน่าอยู่ ด้วยการให้ผลิตภัณฑ์ ที โอ เอ มาช่วยรีโนเวทสีบ้านในครั้งนี้ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจาก ที โอ เอ ที่นำมาใช้ในภารกิจนี้